สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ประธานาธิบดีเซอร์เบียอเล็กซานเดอร์ วูชิช ระบุว่าเซอร์เบียกำลังตรวจสอบสต็อกน้ำมัน แป้งและน้ำตาล เพราะอาจจะมีสงครามโลกครั้งที่2ในอีก 3-4 เดือนข้างหน้าเมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประธานาธิบดีเซอร์เบียกับวลาดิเมียร์ปูตินและมอสโกก็คือทางรัสเซีย จึงเป็นไปได้ว่าวูชิชอาจจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเบื้องหลัง และตีความคำขาดของรัสเซียต่อเนโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมีการเตรียมถ่ายโอนเครื่องบินรบ F-16 ที่จะมอบให้ยูเครนไปยังฐานทัพเนโตในโรมาเนียและโปแลนด์ในการให้สัมภาษณ์วูชิชระบุถึงประเด็นที่สำคัญว่าวาทกรรมทางการเมืองเริ่มแย่ลงทุกวันทำให้นึกถึงคำพูดของนักประวัติศาสตร์ชื่อดังคนหนึ่งว่าเมื่อรถไฟออกจากสถานีแล้วจะไม่มีใครหยุดมันได้ทางวูชิชเชื่อว่าวันสุดท้ายกำลังใกล้เข้ามาเมื่อมีโอกาสที่จะประเมินใหม่และไตร่ตรองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนหากมหาอำนาจไม่ทำอะไรในเร็ววันนี้ค่อนข้างแน่ใจว่าเรากำลังตกอยู่ในหายนะอย่างแท้จริง วูชิชบอกว่าเขาระมัดระวังและรอบคอบเสมอเมื่อประเมินความปรารถนาของปูตินหรือความเคลื่อนไหวที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตสถานการณ์ซับซ้อนมากขึ้นหลังจากที่ทุกคนพูดกันแต่เรื่องสงครามเท่านั้นไม่มีใครแสวงหาความสงบสุขไม่มีใครพูดถึงสันติภาพสันติภาพแทบจะเป็นคำต้องห้ามมันแปลกมากที่ไม่มีใครพยายามหยุดสงครามเพราะตะวันตกคิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะปูตินได้อย่างง่ายดายพวกเขาต้องการทำให้ปูตินอ่อนแอลงในยูเครนและเข้าสู่พื้นที่ของสงครามและรัสเซียที่มีอาณาเขตปัจจุบันก็จะสิ้นสุดลงปูตินจะถูกโค่นล้มแต่ในขณะเดียวกันเมื่อวิเคราะห์สถานการณ์ของเนโตและสหรัฐอเมริกาพวกเขาไม่สามารถยอมพ่ายแพ้ความฟุ่มเฟือยในสงครามยูเครนได้ในขณะเดียวกันยุโรปและตะวันตกโดยรวมจะเสื่อมถอยลงอย่างมากจากมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ จนไม่มีใครสามารถฟื้นฟูได้ค่ะ ต่อกันที่สหรัฐอเมริกาที่สภาผู้แทนราษฎรผ่านมติเกณฑ์ทหารต้องเตรียมรับมือสงครามกันแล้วล่ะค่ะสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐผ่านมาตรการที่จะลงทะเบียนผู้ชายอายุ 18 ถึง 26 ปีเพื่อรับการคัดเลือกเป็นทหารโดยอัตโนมัติซึ่งมาตรการนี้เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายป้องกันประเทศประจำปี ซึ่งลำดับความสำคัญด้านการทหารและความมั่นคงแห่งชาติรัฐบาลสหรัฐในปีงบประมาณหน้ามีแนวโน้มสูงที่สหรัฐจะเข้าสู่สงครามใหญ่ในเอเชียยุโรปและตะวันออกกลางจึงมีการเตรียมการเกณฑ์ทหารเกิดขึ้นสำหรับกฎหมายฉบับดังกล่าวของปีงบประมาณ 2025 อนุมัติการใช้จ่ายทางทหาร 895.2 พันล้านดอลลาร์ซึ่งเพิ่มขึ้น 9,000 ล้านดอลลาร์จากปีงบประมาณ 2024 ก็คือปีนี้ล่ะค่ะแม้ว่าจะไม่มีการบังคับใช้การลงทะเบียนเป็นทหารมานานแล้วกว่าครึ่งศตวรรษแต่พลเมืองชายของสหรัฐอเมริกาทุกคนจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับคัดเลือกหรือที่เรียกว่าเกณฑ์ทหารเมื่อมีอายุครบ 18 ปีการไม่ลงทะเบียนถือเป็นความผิดทางอาญาและมาพร้อมกับความท้าทายทางกฎหมายจำนวนมากค่ะ ต่อกันที่การย้อนกลับไปสู่ระบบแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่า Barter System ค่ะที่อาร์เจนตินาจ่ายเงินให้หัวเว่ยสำหรับโครงสร้างพื้นฐาน 5G ด้วยเนื้อวัวและไวน์รัฐบาลอาร์เจนตินาหรือบริษัทอาร์เจนตินาขาดแคลนเงินดอลลาร์สหรัฐหรือหยวนทำให้หัวเว่ยเป็นหนึ่งในผู้นำเข้าเนื้อวัวรายใหญ่ที่สุดในจีนหัวเว่ยมีไซต์อีคอมเมิร์ซซึ่งจำหน่ายเนื้อวัวทั้งเนื้อวัวและไวน์ในการค้าส่งและขายปลีกถึงแม้จะเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 แล้วแต่ว่ากลับมาสู่ระบบการแลกเปลี่ยนสินค้าแบบ Barter System ซึ่งเป็นไปเมื่อหลายร้อยพันปีก่อนค่ะ จาก Barter System มาต่อกันที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่กำลังสำรองเงินยูโรน้อยลงค่ะ ยูโรเป็นสกุลเงินใหญ่อันดับ 2 ของโลกแต่ว่าล่าสุดธนาคารกลางในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาสำรองเงินตรายูโรน้อยลง1% รายงานล่าสุดจากธนาคารกลางยุโรปพบว่าสัดส่วนเงินยูโรในทุนสำรองระหว่างประเทศมีน้อยลง1% เริ่มเห็นแนวโน้มชัดเจนตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะยิงยาวมาจนสู่ไตรมาสที่ 2 ของปีนี้รายงานระบุว่าธนาคารกลางมากมายจากกลุ่มประเทศกำลังพัฒนากระจายการถือครองเงินตราต่างประเทศและลดสัดส่วนการถือครองเงินสกุลยูโรลงสกุลเงินยูโรที่พวกเขาถือครองจึงน้อยลงโดยรวม1% มาอยู่ที่ระดับ20%เมื่อปีที่แล้วบ่งชี้ให้เห็นว่ากลุ่มประเทศกำลังพัฒนากำลังเริ่มถอยห่างจากยูโรเช่นเดียวกับดอลลาร์สหรัฐค่ะธนาคารกลางจากหลายชาติเร่งตุนทองคำแทนที่และกระจายทุนสำรองไปในรูปสกุลเงินอื่นซึ่งถ้าเป็นสกุลเงินตะวันตกก็จะเป็นดอลลาร์แคนาดาดอลลาร์ออสเตรเลียโครนสวีเดนและโครนนอร์เวย์ถ้าเป็นสกุลเงินตะวันออกก็จะเป็นดอลลาร์สิงคโปร์และเงินวอนของเกาหลี รายงานจากธนาคารกลางยุโรปยังระบุว่าบทบาทของสกุลเงินยูโรในการมาชำระเงินทั่วโลกยังคงมีเสถียรภาพธนาคารกลางในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาสำรองเงินยูโรน้อยลงแค่1% เท่านั้นต่างจากสัดส่วนยูโรในกระบวนการชำระเงินแบบ SWIFT ซึ่งเป็นเครือข่ายการส่งข้อความระดับโลกที่ใช้กันในกลุ่มสถาบันการเงินที่มีการใช้ยูโรน้อยลงจนเป็นที่สังเกตได้ในปี 2023 รายงานชุดนี้ยังอ้างถึงรัสเซียที่พยายามจะฉวยโอกาสสร้างความได้เปรียบในการพัฒนาและผลักดันสกุลเงินรูเบิลของตัวเองให้เป็นสกุลเงินชั้นนำของโลกแต่ยังล้มเหลวที่จะสร้างความโดดเด่นในตลาดการเงินโลกค่ะ ปิดท้ายกันที่หุ้น Magnificent Seven ซึ่งก็คือบริษัท IT 7 บริษัทมีมูลค่ารวมกันเท่ากับ50%ของ GDP สหรัฐอเมริกาแล้วค่ะโดยหุ้นของบริษัทเทคโนโลยี 7 บริษัทที่มีฉายาว่า Magnificent Seven มีมูลค่าตลาดรวมกันเกิน 15 ล้านล้านดอลลาร์อย่างเป็นทางการครั้งแรกมูลค่าตลาดรวมของกลุ่มนี้ตอนนี้มากกว่า50%ของ GDP สหรัฐอเมริกาค่ะในเวลาเพียง 2 เดือนมูลค่าของ Magnificent Seven เพิ่มขึ้นถึง 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวหุ้นทั้ง 7 บริษัทประกอบด้วย Microsoft Nvidia Apple Alphabet หรือ Google Amazon Facebook และ Tesla ค่ะโดยพุ่งขึ้นมากกว่า60%ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับ S&P 500 อีก 493 ตัวเพิ่มขึ้นเพียง20%เท่านั้นเมื่อรวมกันหุ้นทั้ง 7 หรือว่า Magnificent Seven มีสัดส่วนเทียบเท่า30%ของ S&P 500 ทั้งหมดนี่เป็นสัญญาณว่าบริษัทเทคโนโลยีกำลังยิ่งใหญ่ขึ้นและยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ